สวัสดีครับ สวัสดี FC บอลวันนี้ทุกท่านนะครับ มาติดตามคลิปวิเคราะห์จามฟุตบอลผมแชมเปี้ยนจาก FM 99 นะครับ แล้วก็จาก PPTV นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ก็ ค่ำคืนวันเสาร์นะครับ 8 กุมภาใช่ไหม8 กุมภาเรียบร้อยนะฮะ ก็ เกมพรีเมียร์ลีกอะนะครับ ไม่มีเป็น FA คัพแทนนะครับ แล้วก็เกมลีกทั้งกันโชทั้ง ลาลิก้า แล้วก็บุนเดสนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมกลับมา ประจำการบุนเดสหน้าจอ PPTV ในสุดสัปดาห์นี้ด้วยนะครับ ทั้ง 2 วันเลยนะครับ โดย คู่วันเสาร์เนี่ยจะเป็น 3 ทุ่มครึ่งนะครับที่ PPTV จะถ่ายทอดเนี่ยนะฮะก็จะเป็นดอร์ทมุนด์ตุตการ์ดนะฮะลงตัวนะดอร์ทมุนด์ตุตการ์ดส่วนวันอาทิตย์เนี่ยจะเป็นคู่ 5 ทุ่มครึ่งนะครับผมประจำการ 2 วันก็เดี๋ยวยังไงก็ติดตามกันตรงนั้นผ่านทาง PPTV HD 36 แล้วก็ PPTV Sport ด้วยละกันนะครับ ซึ่งพอกลับมาคลิปนี้ผมก็เลยมองไปที่ 2 คู่ นะครับในคืนวันเสาร์นะครับว่าน่าจะแบเบอร์ใสๆในเรื่องของ การลงเล่นนะครับแล้วก็เป็นเจ้าบ้านซะด้วย 2 ทีมครับเป็นทีมที่ลุ้นแย่งพื้นที่ยุโรปแล้วก็ฟอร์มโอเคอะโดยรวมนะครับไฟบวกจะเปิดบ้านเจอไฮเดนไฮม์นะครับและคู่หนึ่งผมเลือกไมซ์ครับจะเปิดบ้านรับมือเอาส์บวกนะครับเป็น 2 คู่ที่วิเคราะห์วิจารณ์กันในคลิปนี้ทุกท่านติดตามกันอยู่ก็เหมือนเดิมครับฝากกับทีมงาน ในส่วนของ ทีมงานบอลวันนี้นะครับทั้งคุณเอกม้าขาวทั้งน้องอูแมนสกอร์นะครับกับทีมงานบอลวันนี้นะครับทางไลน์แอดก็แอดไลน์เข้ามาที่ @gm33 นะครับทีมงานพวกเราก็ทั้งสถิติข้อมูลนะครับวิเคราะห์แล้วก็ตัวผู้เล่นนะครับนำมาฝากทุกท่านนะครับทุกวันนะครับกับหลากหลายช่องทางตรงนี้แล้วก็แบรนด์หลักๆคือบอลวันนี้กับไลน์แอดที่ @gm33 แล้วกันนะครับอ่ะคู่แรกดูไฟบวกเจอไฮเดนไฮม์ครับคือต้องยอมรับไฮเดนไฮม์เล่นด้วยระบบจริงๆระบบเดิมนั่นแหละแต่คุณภาพผู้เล่นปีนี้มันไม่ดีพอสำหรับบุนเดสดีกว่านะครับพอไปปล่อยทั้งทีมไคเดียนส์ปล่อยทั้งยันเบสเตอร์ปล่อยไปหลายคนมากเอลิงดิงชี่อะไรเงี้ยตัวหลักๆนะครับมันก็เลยทำให้ตัวที่ลงมาเล่นเนี่ย คุณภาพไม่เท่าเท่านั้นเองทั้งที่ระบบเดิมกุนซือคนเดิมทุกอย่างนะครับแล้วก็เล่นแบบเดิมด้วยนะครับ 4-2-3-1 ไม่เคยเปลี่ยนมาเล่นหลัง3ไม่เปลี่ยนวิธีไม่แรงสิ้นเล่นด้วยวิธีการของตัวเองแหละเพียงแต่ว่าคุณภาพแบบมันไม่ไหวส่วนไฟบวกเนี่ยโอเคตกลงมาหน่อยอยู่อันดับ 9 แต่ว่า พลังของเกมลุกเนี่ยก็ยังดูใช้ได้นะครับเกมนี้จะขาดลูคัสคูปเลอร์ครับแนวรับคนหนึ่งที่ติดโทษแบนสำหรับทางด้านของไฟบวกเจ้าถิ่นแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่า ตัวข้างหลังก็มีมัทธิอัสกินเทอร์ฟิลิปไลฮาร์ดเป็นแกนหลักอยู่แล้วนะครับแล้วก็ที่น่ากลัวคือตัวลุกเนี่ยแหละครับลิซิโดอันเมอริโลวิเชนโซกิโฟแล้วก็หน้าเป้าเป็นลูคัสโฮเลอร์ถือว่าดูดีเลยทีเดียวนะครับโฮเลอร์เป็นตัวใหญ่พักแปะนะครับแล้วก็ที่เหลือเร็วๆหมดเลยนะครับทั้งโดอันทั้งกิโฟและก็เมอริโลเป็นดาวรุ่งเยอรมันอีกหนึ่งคนที่ ใช้คำว่าเป็นตัวปล่อยบอลเป็น playmaker เบอร์ 10 ที่ปล่อยบอลแบบสมองจริงนะครับตัวนี้น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามนะครับมีโอกาสดังแล้วก็ย้ายไปอยู่ทีมใหญ่ได้เหมือนกันนะครับส่วนไฮเดนไฮม์อย่างที่บอกแหละครับตัวที่ดีที่สุดลงเล่นครับแต่ มันไม่ดีพอ ในการเจอกับทีมในบุนเดสลีกาในฤดูกาลนี้แล้วกันนะครับ เกมนี้ก็ยังคง วางทางด้านของลูค่าแคเบอร์กับยันชอปเนอร์เป็นตัวตัดเกมก็ตาม 4-2 อ่ะลุก 3 คนก็พอวาเนอร์มาวินเพลิงเกอร์แล้วก็ฟรานคลาสิชนะครับซึ่งตรงนี้มันมีสลับสับเปลี่ยนเลยเพราะว่าใครเล่นแล้วก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็หน้าเป้าจะเป็นทางด้านของบูดู ชิปซิวาเซ่ที่ได้ลงในช่วงหลังซึ่งก็ไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วบุกมาเยือนไฟบวกเกมนี้เนี่ยผมก็มองว่าไฟบวกควรจะเก็บ3คะแนนได้ในบ้านเป็นอย่างน้อยครับสำหรับ1สกอร์แล้วก็3แต้มในบ้านของไฟบวกนะครับอีกคู่หนึ่งไมล์ครับฤดูกาลนี้ฟอร์มดีทุกอย่างลงตัวฮะขึ้นมาล้างอันดับ6 6 6 สามารถที่ไปจบอันดับ4ได้ด้วยซ้ำ1ใน4ที่ไปแชมเปี้ยนลีกได้ด้วยซ้ำนะครับส่วนเอาส์บวกกับกลางๆครับไม่ดีมากเท่าไหร่นะครับ3วันดี4วันไข้จุดเด่นของไมล์ก็คือตรงนี้เลยครับคู่กลางครับไคชูซาโนะกับนาดิมเอมิลี่คนหนึ่งแม่งตัดเกมดุดันก็คือซาโนะและปล่อยบอลก็คือนาเดียเอมิลี่นะครับแล้วก็หน้าต่ำ2คนเนี่ยพอเนเบิลกับอีเจซุงก็ไม่เจ็บซะด้วยนะครับแล้วก็หน้าเป้าเป็นเนซ่าไวเพอร์ซึ่งแก้ไขลงมาแทนโจนาธานเบิร์กขาดกัปตันทีมคนเดียวที่เจ็บนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่อื่นมันไม่เสียหายอะไรนะครับมันลงตัวหมดเปลี่ยนแค่หน้าเป้าคนเดียวส่วนเอาส์บวกแก้ไขปัญหาเกมนี้จะขาดจานูลิสด้วยนะครับดิมิทริจานูลิสเกมรับ1คนแต่ก็ไม่ได้เหนียวแน่นอะไรอยู่แล้วนะครับ ตัวทำเกมของพวกเขาจะเป็นทางด้านของเอวิสเจเบเล็กเบชายตรงกลางนะครับโดยมีคริสเตียนยาคิดตัดเกมให้แล้วก็หน้าต่ำเป็นทางด้านของอเล็กซิสโครสมอริสหน้าเป้าเป็นซามูเอลเอเซนเดไอเอเซนเดเร็วโคสมอริสเป็นตัวพักปล่อยบอลแต่ก็ยังไม่ได้ระดับท็อปขนาดนั้นนะครับยังไม่ดีเท่าไหร่ดูแล้วบุกมาเยือนบ้านของไมล์ด้วยไมล์กำลังลงตัวจริงๆครับลุ้นไปพื้นที่แชมเปี้ยนลีกได้เลยครับไม่น่ารอดครับ3แต้มจะอยู่ที่บ้านของไมล์ครับวันนี้ฝากไว้2คู่นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ